มาครับ มา กระท้อนครับ ยำกระท้อน ใส่กับหมากไม้ก่อน บักค้อ
แม่นค่ะ
โอ้ กินครับพี่น้อง นะ มาเด้อ มาเด้อ บักค้อ ฮอดไข่พุ้นนะ ไข่คือบักค้อครับ มา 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 โอ้ย สุดยอดครับพี่น้อง ส้มๆ พี่น้อง มาเด้อ แม่ม่านแม่ลูกอ่อน โอ้ คิดฮอดเมียเด้อเนาะ ส้มดีพี่น้อง ยำหมากกระท้อนใส่บักค้อครับ โอ้ย เข้ากันมายัง มาเด้อ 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 โอ้ ใส่กับเหล้าขาวเนาะ ดีคัก มาครับ ลุย ส้มเป็นไง โอ้โห ยาระบายพี่น้อง ยาระบาย ยาระบายครับ ต้องหวาน บักต้องหวาน บักค้อส้ม โอ้ คิดฮอดแม่ม่านเด้อยู่เฮือน ต้องหวานเว้ย มาพี่น้องมา ต้องครับ ลุย ยาระบาย กินเต็มที่ครับพี่น้อง เอา แค่นี้ละแม่ม่าน